もしもしこんにちはสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องมาดูแล้วล่ะค่ะ วันนี้ตังจะมาสอน ห้า อย่างที่เปลี่ยนแปลงในในเกม SprinX Adventures ค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคลิปสอนแบบยาวๆนะคะ ซึ่งสิ่งเอ่อคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการแบบว่าบอกว่าเออสิ่งที่แตกต่างไปจากเกมนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะก็อย่างแรกเลยเนี่ยพอเรามาที่ไพเอ่อมาที่โดมิโนนะคะเราก็จะมาอยู่ที่ปากถ้ำเลยนะจากที่เราต้องหาทางมาออกจากถ้ำเนาะอ่า ซึ่ง ก็ที่จริงมันเข้ามาได้แหละเออแต่ว่าเขาทำมาให้เราแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นนะเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างอย่างที่สองกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะความแตกต่างอย่างที่สองนะคะก็คือเมื่อเราเข้าไปในปราสาทแล้วเนี่ยเราจะพบกับทางที่ว่างเปล่านิดนึงเนาะโอเคถ้าเราเข้ามาในปราสาทนะคะเดินไปตามบันไดเนาะด้วยความที่ถ้าถึงบอกว่าเออทำไมถึงว่างเปล่าเพราะว่าในแบบนี้เนี่ยในโดมิโนเนี่ยไม่ค่อยมีคนเข้ามาแล้วค่ะมันก็เลยแบบปิดไปแบบตลอดอะไรเงี้ยเออต้องมีคนมาปลดล็อกโอเคซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ยเราจะท่องคาถานี้ค่ะนี่ตามขึ้นนั้นจะนาตังจะขึ้นคำศัพท์ไว้ให้หน้าจอเนาะโอเค เราก็ต้องกดพิมพ์เข้าไปแล้วมันก็จะเปิดประตูให้เราค่ะ ความแตกต่างอย่างที่สามนะคะก็คือ ประตูเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะซึ่งมูเตเตอร์ก็อยู่ในโรงเรียนนะแต่ว่าจะไปอีกทางหนึ่งเนาะก็จริงๆแล้วตังก็สอนมาแล้วล่ะเออก็ไม่ได้แตกต่างอะไรหรอกเนาะ ความแตกต่างอย่างที่สี่นะก็คือเมื่อเรามาที่ไพลอตเนี่ยเราต้องกดที่ป้ายตรงนั้นเพื่อออกจากถ้ำนะคะแล้วก็เมื่อเราออกจากถ้ำนั้นเนี่ยเราจะเห็นแท่นมังกรนะคะซึ่งมันจะเผยคาถาที่เราจะสามารถเปิดหินที่หน้าถ้ำที่เราจะไปรับ Enchanting ได้เนาะซึ่งเราต้องหันหลังจากถ้ำที่เราโผล่มานะคะก็จะเห็นเอ่อศาลามังกรตรงนั้นแล้วค่ะเห็นว่าเออนั่นแหละจะมีคาถาที่เราเอาไว้เปิดถ้ำนะคะซึ่งตอนแรกอะตังคิดว่าต้องใช้สองคนเปล่าใช้คนเดียวก็ได้เนาะ อ่ะโอเคนี่ก็จะเห็นมังกรนะคะซึ่งแท่นตรงนี้นะก็จะเป็นคาถาที่เราเอาไว้เปิดถ้ำนะคะนี่ซูมให้ชัดๆเลยเนาะเนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้นานๆแล้วอ่านี่นี่นี่ซึ่งตังก็แบบคิดว่าเออมันต้องกดไม่ใช่หรอแต่ก่อนเลยหรือเปิดระเบิดพลังเนี่ยไม่ใช่นะคะต้องเข้าท่องคาถานะโอเคเดี๋ยวเราไปอยู่กันหน้าถ้ำกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าทางที่เราจะไปรับ Enchantrix แล้วนะคะ ก็ให้เรากดเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมนะคะ ก็แต่ว่ามันจะมีคาถาที่เราต้องเปิดนะคะ ให้มังกรโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็จะสามารถรับพลังได้นั่นเองเนาะ โอเค ถ้าเรากดเข้าไปก่อนแล้วค่ะ รอรอแบบมังกรโผล่มาเนาะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเข้าไปในถ้ำได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า ซึ่งเราจะท่องต้องท่องคาถาที่ว่าให้มังกรโผล่ออกมานะคะ เดี๋ยวตักขึ้นให้ละกัน ดี พอเราท่องคาถาแล้วเนี่ยมังกรก็จะโผล่มานะคะ แล้วเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะโผล่มายังไงค่ะ
Who dares awake a midnight path of the answer? The magic of light pulsates. The scanning process is about to end. Wow, what power. The time has come. The scanning process has ended. I didn't think so. You are indeed a pure-hearted being and have survived the difficult task of getting here. Simply what is your right, the fiery essence of Pyros. I congratulate you. Use this power wisely and always to protect the magical dimension. I will watch over this place as a spiritual presence and protect Pyros. Please take the secrets of Pyros into your heart and always use your knowledge for the good of this world. Who knows, maybe we'll see each other again one day.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขออภัยทุกคนนะที่ไม่ได้แม่นตามนี้ หวังเอาไว้ว่าจะสอนทั้งหมดต้องต้องขอแบบขอโทษจริงๆด้วยนะคะคือพื้นที่มีจำกัดและแบบจำกัดแบบจำกัดมาก ก็เลยแบบว่าต้องเอ่อพยายามทำคลิปให้มันกระชับให้มันกระชับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ขอโทษจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็น้องที่ให้แบบพี่พี่ขอให้เดี๋ยวพี่ไปโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยให้โปรโมทชุดให้ใช่ปะอ่ะมาแล้วนี่ขึ้นได้เลยมีสองชุดสวยมากโดยเฉพาะสีฟ้าสีฟ้าขึ้นลายสกอตแล้วแบบวิลเลิศพูดเลยว่าดิฉันซื้อแล้วครับสองชุด ไปหาซื้อกันได้นะพูดตรงๆ ใครมี Robux อะไรเนี่ยเจ็ดเจ็ด Robux สิบ Robux หาซื้อกันได้นะคะ เอาไป match กันได้หลายชุดเลยแหละ โดยเฉพาะสีฟ้า match ได้หลายชุดมาก แล้วก็น้องพิงนะคะน้องพิงที่ว่าเออเออฝากให้แบบว่าพูดเลยแหละว่าน้องจะ stream ไปหาติดตามกันได้นะคะน้องพิงชื่อช่องว่าหนูชื่อไอพิงนะคะไปหาดูได้เลย เริ่มเลยนะคะผมเห็นเราว่าบอกว่าจะ stream เลยครับ เดี๋ยวพี่ไปลองดู โอเคแล้วสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย ขอโทษสำหรับคนที่คาดหวังคลิปยาวๆนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ sorry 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 sorry